Hello students, how are you today? I'm fine. สวัสดีค่ะเด็กๆ Teacher ศรีลักษณ์ลาภจิตนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีหรือเปล่า วันนี้นะคะเป็นการพบกันอีกหนึ่งครั้งต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเลย คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้เนี่ย เราเรียนกันไปในเรื่องของนาฏศิลป์ไทยนั่นเองนะคะ ก็จะมีหัวข้อมากมายหลายอย่างเลยให้นักเรียนได้ศึกษา ในวันนี้จะเป็นในหัวข้อเรื่องของระบำและรำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะว่าในเรื่องของระบำและรำเนี่ยจะมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใด แต่ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบ เพื่อวัดความรู้ความสามารถของนักเรียนว่าเรารู้เรื่องนี้มากน้อยเพียงใด เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ Let's go การรำเดี่ยวจะต้องมีผู้แสดงกี่คนคะ การรำคู่จะต้องมีผู้แสดงกี่คน การแสดงหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉาเป็นการแสดงประเภทใดคะ ระบำจะต้องมีผู้แสดงกี่คนคะ การแสดงที่มีผู้แสดงสิบคนจัดอยู่ในการแสดงประเภทใดคะ สำหรับจุดประสงค์ในวันนี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนเนี่ยทราบถึงความหมายแล้วก็การแสดงประเภทรำและก็ระบำนั่นเองค่ะ รำนะคะ ก็คือการร่ายรำที่มีผู้แสดง หนึ่งถึงสอง คน แบ่งเป็นรำเดี่ยวและรำคู่ การแสดงที่เป็นการรำเดี่ยวรำคู่เนี่ย เป็นการแสดงที่อาจจะนำมาแสดง จากการแสดงในเรื่องราว ซึ่งมีการแสดงแต่ละลักษณะเนี่ยในการรำเนี่ยในรูปแบบของการรำแบบมาตรฐานและการรำที่ประดิษฐ์ขึ้นใหม่นะคะ อาจจะมีทั้งเพลงที่มีความมาตรฐานก็คือไม่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบใดๆได้นะคะ แล้วก็เป็นการแสดงรำที่ประดิษฐ์ขึ้นใหม่นั่นก็คือการนำบทเพลงต่างๆหรือว่าสิ่งรอบๆตัวเราเอาขึ้นมาประดิษฐ์ใหม่นั่นเองนะคะ การรำเดี่ยวนะคะก็คือการใช้ผู้แสดงคนเดียวนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นชุดมโนราบูชายัน พลายชุมพล หรือแม้กระทั่งชุดการแสดงอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการแสดงใช้ผู้แสดงคนเดียว หรือว่ากล่าวถึงนักแสดงเพียงคนเดียวนะคะ บางชุดการแสดงเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าชื่อชุดการแสดงเนี่ยจะบ่งบอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นการรำหรือว่าเป็นประเภทของระบำ ซึ่งในแต่ละชุดการแสดงเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งการแสดงรำเดี่ยวเนี่ยก็จะทำให้การแสดงชุดนั้นเนี่ยชูตัวเอกหรือว่าตัวละครหลักขึ้นมาในแต่ละชุดการแสดงนั่นเองค่ะ ส่วนการแสดงรำคู่นะคะ การแสดงรำคู่ก็จะเป็นการแสดงที่มีผู้แสดงสองคนหรือเป็นคู่นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงที่มีการ ต่อสู้หรือการเกี้ยวพาราสีกันในลักษณะที่แสดงกัน ในจำนวนผู้แสดงสองคนเท่านั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่ามากกว่าสองคนล่ะ เดี๋ยวเราไปดูในหัวข้ออื่นกันค่ะ ว่ามากกว่าสองคนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร การแสดงที่มีผู้แสดงมากกว่าสองคนขึ้นไปนะคะ นั่นก็คือระบำนั่นเองค่ะ ระบำเนี่ยก็คือการร่ายรำที่มีผู้แสดงสองคนขึ้นไป ไม่เล่นเป็นเรื่องราว แบ่งเป็นระบำมาตรฐานกับระบำเบ็ดเตล็ดนะคะ การแสดงประเภทนี้เนี่ยจะเน้นความสวยงามของท่ารำ ความพร้อมเพรียง แล้วก็การแปลแถว เครื่องแต่งกาย ผู้แสดงทำนองเพลง ส่วนระบำเนี่ยที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ก็จะมีเป็นระบำมาตรฐานแล้วก็ระบำเบ็ดเตล็ดหรือว่าระบำที่ประดิษฐ์ขึ้นใหม่นั่นเองนะคะ ระบำมาตรฐานก็คือ ระบำที่มีรูปแบบการร่ายรำที่เป็นแบบฉบับนะคะ อย่างเช่น ระบำดาวดึงส์ ระบำเทพบันเทิง ระบำกิจดาพินิหารนะคะ ส่วนระบำเบ็ดเตล็ดหรือว่าระบำที่ประดิษฐ์ขึ้นใหม่นะคะ ก็จะเป็นระบำที่มีการประดิษฐ์ท่าทางร่ายรำตามเหตุการณ์ ตามสมัย เช่น ระบำม้า ระบำโคม ระบำนกยูงนะคะ เราก็จะเห็นได้ชัดว่าระบำในแต่ละประเภทเนี่ย ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ รวมไปถึง เรื่องของการรำที่เราพูดก่อนหน้านี้ด้วยเนาะ ก็จะมีทั้งความเป็นมาตรฐานแล้วก็ความเป็น เบ็ดเตล็ดหรือว่าการประดิษฐ์ขึ้นใหม่นั่นเองนะคะ เรามาสรุปพร้อมๆกันนะคะในเรื่องของการรำและระบำนะคะ รำเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภท คือรำเดี่ยวและรำคู่ การแสดงรำเดี่ยวเนี่ยจะมีผู้แสดงเพียงคนเดียว และการแสดงรำคู่จะมีผู้แสดงสองคน การรำแบ่งออกเป็นสองรูปแบบ นั่นคือแบบมาตรฐานและแบบประดิษฐ์ขึ้นใหม่ ส่วนระบำนะคะ จะมีผู้แสดงตั้งแต่สองคนขึ้นไป โดยเน้นความพร้อมเพรียง ความสวยงามของท่ารำ แบ่งออกเป็นสองประเภท คือแบบมาตรฐานและแบบเบ็ดเตล็ด หรือแบบที่เรียกว่าประดิษฐ์ขึ้นใหม่ เช่นเดียวกับ ประเภทของการรำเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเรียนในเรื่องของระบำและการรำนะคะ มีความ แตกต่างกันไม่มากเลยถูกไหมคะ ถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะสามารถรู้ได้เลยว่าการแสดงชุดนี้เนี่ยเป็นการรำเดี่ยวหรือว่ารำคู่ รวมไปถึงรู้ว่าการแสดงนั้นเนี่ยอาจจะจัดอยู่ในชุดการแสดงประเภทระบำด้วยนะคะ วันนี้ teacher ก็มีแบบทดสอบมาให้นักเรียนเล็กๆน้อยๆ เป็นแบบทดสอบจาก Google Form ขอให้นักเรียนติดตามส่งงานให้ teacher ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะงานต่างๆ ขอให้นักเรียนส่งในกลุ่ม ของ teacher นะคะ เน้นย้ำเลยนะคะว่าให้ส่งในกลุ่มเพื่อไม่ให้เป็นการตกหล่นของชิ้นงานต่างๆนั่นเองนะคะ ส่วนงานต่างๆในสัปดาห์ที่ผ่านมา อยากให้นักเรียนย้อนทำให้ครบทุกงานส่ง teacher ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เราค้างงานไว้เป็นจำนวนมากนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ